สวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้แล้วก็มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับในเกม BleachBraveSouls นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยตู้กาชา rerun ของเจ้าตู้กาชานิยายแผนการร้ายที่หลายคนรอคอยมานะครับก็ได้กลับมาแล้วนะครับสำหรับตู้นี้เนาะซึ่งตัวละครเนี่ยประกอบไปด้วยตัวหลักสามตัวนะก็คือเจ้ามายุริ สึกิชิมะแล้วก็กินโจจากนิยายหมดเลยนะครับซึ่งตู้ นี้นะตัวละครตัวละครไฮไลท์เนี่ยจะเป็นตัวละครจากนิยายหมดเลยนะครับจะเป็นตัวละครร่วมจากนิยายหมดเลยทั้ง ทั้งสามชุดนะครับทั้งสามชุดก็เก้าตัวเนาะ ก็เป็นตัวละคร limited หมดเลยสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปสรุปกาชานี้ไปนะครับว่า ตัวนี้มันดีไหมมันดียังไงมันมีตัวไหนที่ดูดีบ้างนะครับสามารถคลิกขวามือนะครับคลิกลิงก์บนขวามือสามารถไปดูคลิปที่แล้วได้นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเนาะหรือว่าใครที่อยากรู้ว่า บางตัวทำยังไงได้บ้างเนี่ยผมก็ทำรีวิวสรุปไว้ละสำหรับห้าตัวนี้นะครับอ่าก็ลองค้นหาดูได้นะครับใน playlist รีวิวก็ได้ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดตู้นี้กันนะครับผมอยากได้สุดเนี่ยก็คือเจ้า มายุรินะมายุริแต่ถ้าเกิดจะออกตัวอื่น มาให้ก็ไม่ว่ากันขอแค่ไม่ออกสามตัวนี้พอนะครับสามตัวนี้ผมไม่ได้อยากได้เลยนะมันผมมีแล้วนะครับสำหรับสามตัวนี้ส่วนเจ้ากินโจเนี่ยผมมีสี่ตัวละเนาะ ได้อีกตัวหนึ่งก็เป็นห้าทับห้าผมก็โอเคหยวนๆให้แต่อย่าออกเกินหนึ่งนะสำหรับกินโจซึกิชิมะเนี่ย ครั้งที่แล้วนะช่วงเดือนกุมภามีนาเนี่ยที่ผมเปิดไปโอ้โหโคตรหัวร้อนเลยผมเปิดไปเยอะมากนะครับได้พี่แกมาตัวเดียวเนาะก็เกินงบไปเยอะเลยตอนนั้นนะครับก็กว่าจะได้เขามานะ ก็ถ้าเกิดออกมาเพิ่มก็ไม่ว่ากันนะจะได้อัพคัมภีร์ส่วนสามตัวนี้ผมยังไม่เคยได้นะครับออกมาก็ไม่เป็นไรอ่าแต่ขอแค่อย่างละตัวพอ <laughs> นะครับโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะครับก็ตามที่บอก ขอตัวที่โดนๆนะครับ step ที่หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบเพชร โอ้โหสัญญาณไม่ดีเลย <laughs> เป็นตู้ที่ผมทำเป็นตู้ที่ทำผมหัวร้อนมากนะไอ้ตู้เนี้ย ตอนที่มาครั้งแรกอะ เดี๋ยวมาดูกันครั้งนี้ อือหือ อ่า อย่าหลุดเลนนะ
自分のやってきたことを後悔はしちゃいねえ。
กิมโจอีกแล้วเหรอ
最初に切る死神はてめえにしとくべきだったぜ。
ห้าทับห้าแล้วไม่เอาแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะ กิมโจออกก่อนเพื่อนอีกแล้วอ่ะ เหมือน เหมือนเปิดครั้งที่แล้วเลยอ่ะ <laughs> เริ่มน่ากลัวแล้วอ่ะ โอ้โห มา step ที่สามนะครับ พอแล้วนะกินโจ อ่า รู้สึก feel จะเริ่มเหมือน <laughs> เหมือนครั้งที่แล้วเลยหรือเปล่าเนี่ย ห้าดาวออกยากๆอ๋อหอ โอเค
過去に疑問があるのかい？
เออ มาเถอะสึกิชิมะ มาเถอะ
私たちにも守るべきものはある。
โอ้ ไม่เอา เนลเลียน มายุริ เขาออกขั้นต่ำสองตัวนะ เถอะสึกิชิมะมาเนี่ย
ちゃんと謝れ、ボケ。まったくおめえは。
ใครวะ หลุดเลท อือหือ อือหือ อืม ตู้นี้เล่นเราอีกแล้ว การันตีไฮไลท์หนึ่งตัว มา ตัวใหม่ยังไม่ได้เลย ไม่เอากินโจนะเฮ้ย
運命とはまるでチョコラテに混ぜられたリーカルのように人生を味わい深く変えるものだ。
โอ้โห รู้แล้วรู้แล้ว ดอนโดนี่นะครับ โอเคก็ยังไม่มีนะครับ มีอะไรมาอีกไหม
アランカル。
อืม ตัวเดียวเองเหรอ โอ้โห ตัวเดียวเอง ใจร้ายจัง นี่คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ย ตัวใหม่หนึ่งตัวเองนะ <laughs> ตัวใหม่หนึ่งตัวเองนะ เออ อืม ไปกันต่อ ไปกันต่อ ต้องไปต่อว่ะ มันนั้นขาดทุนว่ะ รู้สึกว่าขาดทุนนะเนี่ย ขอไปต่อดีกว่า แต่กลัวกินโจมากเลยอ่ะ เดี๋ยวไปทำห้าทับห้าให้เขาก่อนนะครับ ไปทำห้าทับห้าให้เขาก่อน เขาก็ได้แบบ ไม่ต้องออกมาอีก <laughs> ไปทำห้าทับห้าให้เขาก่อน เออ อืม ดูดิ <laughs> อืม อ๋อใช้แต้ม เอ ที เค มา โอ้เลยไปแล้วสามดาวอ่ะ อ๋อเอาคิริคอนก่อนก็ได้นะครับใช้มาแทนก่อน ขี้เกียจเปลี่ยนนะครับโอ้โห เนี่ยนี่ยังไม่อัพเลยนะ แต่จริงๆเอา เอ ที เค จะดีกว่านะครับเอา เอ ที เค จะดีกว่า จะได้ปิด damage หลักเลย โอเคมาต่อกันต่อ ร้อยห้าสิบเพชร มาเถอะห้าดาวขอลุ้งหน่อย อ่า เจ๊ง เจ๊ง อันนี้คือเจ๊ง อือหือเจ๊งยาว อืม เฮ้ย step ที่แปดนะครับ step ที่แปด อ่าอะไรวะเนี่ย มันคืออะไร มันคืออะไร
ブリーチ、ブレイブ。行くぜ。
ตู้นี้มีปัญหากับผมอีกอะ รอบที่แล้วก็มีปัญหารอบนี้ก็มีปัญหาโอ้โห รอบที่แล้วออกห้าดาวทีกว่านะ ถึงมันจะออกแต่กิมโจเถอะ <laughs> แต่รอบนี้คือ เล่นทองล้วนเลยว่ะ เออ มามายุริออกมาสักทีเถอะ จะได้จบๆกันสักที ไม่เอาหลุดเลทไม่เอากินโจด้วย
運命とはまるでチョコラテに。
อ่าดอนเดนี่ สไตล์เดียวกับครั้งที่แล้วเลยนะ <laughs> ออกแบบตัวซ้ำๆเนี่ย โอ้โหห่วยมาก การตีรอบสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้คือผมเสียเพชรเยอะเกินละ ผมเริ่มรู้สึกว่าแม่งไม่มีความคุ้มเลยตอนนี้ นะครับมันเสียไปแบบ ทุเรศมากอะ <laughs> เรท หกเปอร์เซ็นต์ การันตีให้เราแล้วหนึ่งตัวนะครับถ้ามันออกแค่ตัวเดียวเนี่ยคือแปลว่าถ้าไม่การันตีมันก็ไม่ออก <laughs> สำหรับครั้งนี้นะ มา ขอแค่มายุริไม่ก็สึกิชิมะ ขอแค่สองตัวพอ มายุริจะดีที่สุดเลย
はじめまして。
อ่า
自分は産着の彦根と申します。
โอ้ จะมีสักตัวหรือเปล่า โอ้ อ่า ดวงอย่างสวย นะครับ ถึงคนชอบถามผมไงว่าเก็บเพชรไว้ทำไมเยอะๆเผื่อเหตุการณ์แบบนี้ไงทุกคนลองคิดดูว่าถ้าเกิดไอเนี้ยผมแม่งไม่มีเลยนะแล้วผมต้องหามันอ่ะ นี่คือสองพันสองเรายังไม่ได้ผมต้องใช้เพชรสู้นะครับเพราะอันนี้ผมเลยต้อง เผื่อการใช้เพชรเยอะๆนะครับตู้อื่นๆอะไรตู้พวกนี้ผมเลยไม่ค่อยเปิดเนาะผมเลยต้องเก็บเอาไว้เปิดที่ตู้ที่คิดว่าผมต้องการ เออ เออ อ่ะลดเหลือร้อยห้าสิบเปิดครั้งสุดท้าย ไป สองพันสามร้อยห้าสิบมาด่วน
私たちにも
โอ้
守るべきものは。
โอเคเรียบร้อยนะครับ โคตร เปลืองเพชรบอกพูดได้เลยว่าโคตรเปลืองเพชร โอ้โห อันนี้คือดวงดวงดวงบัดซบจริงๆ <laughs> นี่คือตัวละครที่ออกนะครับคือ เกือบครึ่งหนึ่งอะที่ผมไม่มีอะมันมีทั้งหมดเก้าตัวใช่ไหมอะ ผมมีแล้วห้า ขาดสี่ แล้วดูแม่งออก <laughs> คือกินโจแม่งโคตรรักผมอะเอามาห้าพันก็โอเคนะก็ยังก็ยังดีที่เขาออกมาแค่ตัวเดียวเพราะถ้าเกิดออกมาเยอะกว่านี้คือโคตรหัวร้อนเลยไอ้กิมโจเนี่ย แต่มายูริ ยังไงก็ไม่ออกผมก็คงต้องไปรอ รีรันครั้งหน้านะครับไปรอครั้งหน้าเลยไม่ก็รออีกทีคือเขาไปเสริมตู้อื่นแต่น่าจะนานอะถ้าเขาจะไปเสริมตู้อื่นนะครับก็อาจจะเป็นรีรันครั้งหน้าหรืออะไรเนาะก็เจ้าซึกิชิมะไม่ได้มาด้วยนะครับไม่ได้มาเพิ่มมันเป็นอะไรกับผมไม่รู้นะไอ้ซึกิชิมะเนี่ยคือมันออกโคตรยากเลยนะสำหรับซึกิชิมะเนี่ยออกยากมากตั้งแต่รอบที่แล้วละที่ผมเปิดไปเท่าไหร่อะหลายพันมากอะออกมาแค่ตัวเดียวนะครับครั้งนี้ก็บวกไปอีก สองพันสองร้อย ถ้ารวมยอดกับตู้ครั้งที่แล้วเนี่ย น่าจะ ห้าพัน ได้แล้วมั้ง อ่าน่าจะ ห้าพัน ได้แล้วนะครับ ไม่ออกมายูริ ออกซึกิชิมะตัวเดียว <laughs> ถ้าเกิดรวมยอดจากตู้ที่แล้วนะตู้เจ้า ตู้เจ้าแผนการร้ายเนี่ยไอ้ตู้เนี่ยรีอามาครั้งแรกกับตู้ตู้นี้รวมกันเนี่ยโหเยอะ เยอะมาก <laughs> อัพดันโดนี่กัน เจอวันนี้คือโอ้โคตรเซ็ง ตู้อิจิโกะตู้ไอเซนก็ไม่ได้นะอิจิโกะนี้ใครบอกผมโชคดีนี่ผมได้จากตั๋วนะทุกคนผมได้จากตั๋วคุณอาจจะมองว่าเฮ้ยผมโชคดีได้จากตั๋วแต่ตอนตู้ผมเปิดเนี่ย ผมไม่ได้นะ ตอนตู้ผมที่ผมเปิดอะแบบเปิดแบบตู้อะเออมันก็เสียเพชรเหมือนกันนะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ไม่เสียไม่ใช่แบบเฮ้ยผมเปิดตั๋วปุ๊บได้เลยโดยที่ไม่เสียเพชรไม่ใช่นะอันนั้นคือผมเสียเพชรก่อนแล้วค่อยไปเปิดตั๋วนะครับคืออย่างน้อยอ่ะมันยังดีที่มันออกให้จากตั๋ว นะครับ ส่วนไอเซนนี้ก็ยังไม่มาก็รอไปก่อน เนลเลียนเอาคัมภีร์มาผมก็ไม่รู้จะเอามาทำอะไรอ่ะไม่ได้เล่นอ่ะเอาจริงๆไม่ได้เล่นแค่ตัวเดียวผมก็พอแล้วอ่ะ โห <laughs> ยิปโคเน่ต่อ มันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างตกยุคนะแต่มันเล่นได้ไหมมันเล่นได้แต่ แต่ตัวอื่นมันดีกว่าพอตัวอื่นมันดีกว่าตัวนี้มันก็เลยจางไม่ได้ใช้แล้วผมก็ ไม่ได้ชื่นชอบอะไรเขามากนะผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเขา เออมันมีตัวที่ดีกว่าผมเลยใช้ตัวที่ดีกว่า โอเค ก็คงน่าจะ คงประมาณนี้แหละทุกคนประมาณนี้แหละนะครับคงไม่เปิดเพิ่มแล้วเนาะเจ็บมาแล้ว <laughs> โอเคก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับแล้วก็ หวังว่าทุกคนจะดวงดีกว่าผมนะอ่ะอย่าดวงเกลือมาผมนะไม่นั้นเสียอารมณ์จัดเลยนี่ นี่ผมก็เริ่มเสียอารมณ์แล้วเนี่ยนะครับอ่าขอให้ทุกคนดวงดีนะแบบเปิดให้ได้แบบ ตามที่หวังนะครับถ้าเกิด มันไม่ออกสักทีเนี่ยก็อย่าพึ่งถลุมเยอะเกินนะมันไม่ออกก็คือไม่ออกปล่อยมันมาเถอะนะอย่าอย่าไปรีบร้อนเปิดหาเยอะๆนะครับอย่าไปหัวร้อนเกินนะครับถ้าเกิดมันไม่ออกก็ ใจเย็นๆแล้วก็ปล่อยมันทิ้งไว้ก่อนรอดูอย่างอื่นก่อนดีไหมนะครับหรือถ้าเกิดคิดว่ายังน่าเสี่ยงอยู่ก็ จัดไปนะครับแต่ของผมเนี่ยผมพอแล้วเกินงบนะครับ เกินแล้วนะครับมันเกินไปสุดเลยเนี่ยตอนนี้สุดเลยสุดจะทนครับ <laughs> สุดจะทน โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะฝากไว้ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณ นะครับคนที่คอยสนับสนุนคนที่คอย support ช่องผมมากๆนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับใครที่อยากจะสนับสนุนอยากจะ support ผมก็สามารถกด ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับไว้พบใหม่คลิปหน้านะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามมารอชมกันนะครับแล้วก็จะมีรีวิวดอนโดนี่ไหมมีนะครับมีมีแน่นอนนะครับแต่ว่าจะมาช่วงไหนเดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ